การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์มีหลายแบบด้วยกันตามลักษณะการใช้งาน เช่น การเชื่อมต่อแลน การเชื่อมต่อแมนและแวน การเชื่อมต่อนี้อาจจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์บ้าน การเชื่อมต่อผ่านสายเคเบิลทีวี ซึ่งจำเป็นต้องมีอุปกรณ์สนับสนุนในแต่ละการเชื่อมต่อ เช่น หนึ่ง โมเด็ม เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถสื่อสารผ่านโครงข่ายโทรศัพท์ ตัวอย่าง โมเด็มที่ใช้ในการเชื่อมต่อในปัจจุบัน เช่น โมเด็มแบบหมุนโทรศัพท์ การเชื่อมต่อใช้วิธีการหมุนโทรศัพท์ติดต่อไปยังผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลต่ำ ประมาณ ห้าสิบหก กิโลบิตต่อวินาที นอกจากนี้โมเด็ม เอ ดี เอส แอล เป็นโมเด็มรับและส่งข้อมูลที่มีความเร็วสูง โดยจะทำการเชื่อมต่อการใช้งานตลอดเวลา สามารถส่งข้อมูลด้วยความเร็วสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลบิตต่อวินาทีขึ้นไป ในปัจจุบันมีการพัฒนาอุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต โดยอาศัยเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ เช่น จี พี อาร์ เอส เอด และ สามจี ส่งข้อมูลด้วยความเร็ว สองร้อยแปดสิบหกจุดแปด กิโลบิตต่อวินาที สอง การ์ดแลน เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับสายนำสัญญาณ การ์ดแลนทำให้คอมพิวเตอร์สามารถรับและส่งข้อมูลกับระบบเครือข่ายได้ มีลักษณะการติดตั้งทั้งแบบติดตั้งภายในและติดตั้งภายนอกเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่ปัจจุบันเมนบอร์ดจะติดตั้งอุปกรณ์นี้มาพร้อมแล้ว สาม ฮับและสวิตช์ เป็นตัวกลางการเชื่อมโยงระหว่างอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในเครือข่าย สี่ เราเตอร์ เป็นอุปกรณ์เครือข่ายที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อระบบเครือข่ายหลายระบบเข้าด้วยกัน เราเตอร์จะมีข้อมูลเส้นทางการเชื่อมโยงระหว่างเครือข่าย แต่ละเครือข่ายเก็บไว้เป็นตารางเส้นทาง เมื่อมีข้อมูลส่งออกไป เราเตอร์จะทำหน้าที่จัดหาเส้นทางและเลือกเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดในการเดินทาง เพื่อการติดต่อไปยังจุดหมายปลายทาง ในปัจจุบันมีการพัฒนาอุปกรณ์ที่รวมเราเตอร์ สวิตช์ โมเด็ม และตัวกระจายสัญญาณไว้ด้วยกัน และ ห้า จุดเชื่อมต่อแบบไร้สาย จุดเชื่อมต่อแบบไร้สายทำหน้าที่คล้ายฮับ ใช้สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบไร้สาย ซึ่งข้อมูลจะถูกส่งผ่านทางคลื่นวิทยุความถี่สูง โดยจะทำหน้าที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆเข้าด้วยกันแบบไร้สาย เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กกับเครื่องพิมพ์ โทรศัพท์เคลื่อนที่กับเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก